พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วนั่งตัวตรงหันหน้ามามองน้องจิ๋วเราหน่อยเร็ว นี่นี่นี่น้องจิ๋วค่ะน้องจิ๋วทำอะไรอยู่ น้องจิ๋วทำอะไรอยู่ เก่งหรือเปล่า เก่งด้วยอ่านหนังสือมีใครทำเหมือนน้องจิ๋วหรือเปล่า มีหรือยังโอ้ยยังไม่มีเลยขี้เกียจอ่านจังเลยคนไหนขี้เกียจอ่านต้องฟังเรื่องนี้นะคะหนังสือในห้องของจิ๋วค่ะ ไปดูกันนะคะ นี่ห้องของจิ๋วค่ะ จิ๋วไม่ชอบไปโรงเรียน แล้วก็ไม่ชอบอ่านหนังสือ การบ้านก็ไม่ชอบทำ จิ๋วขี้เกียจ วันวันจิ๋วทำอะไรคะ อ๋อ วันวันจิ๋วก็ได้แต่นั่งวาดรูปน้องธนรัตน์วันวันทำอะไรคะ ฮะ อ่าธนรัตน์บอกว่าวันวันผมก็จะ เล่นใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า วันวันทำอะไรคะ วันวันทำอะไรคะ เล่นหรือเปล่า ไม่นะคะทุกคนบอกว่าไม่แต่ธนรัตน์บอกว่าผมชอบเล่นจังเลยแต่น้องจิ๋วไม่เล่นค่ะเขาไม่ชอบไปโรงเรียน ไม่ชอบ ไม่ชอบเลยไม่ชอบอ่านหนังสือ เบื่อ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  คุณครูวรรณลีให้อ่านเบื่อ ไม่ชอบคิดเลขคุณครูทรงสมรให้คิดอุ้ยเซ็ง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 แต่ชอบคุณครูอาภรณ์ นะคะนั่นก็คือคุณครู อาภรณ์นั้นเขาสอนอะไรคะ ศิลปะนะคะในชั่วโมงศิลปะน้องจิ๋วชอบมากๆเลยนะคะอยู่บ้านคุณพ่อเขาก็ซื้อหนังสือซื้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 อมาเต็มตู้เลยจิ๋วก็ไม่มองจิ๋วได้แต่หยิบกระดาษขึ้นมาแล้วก็วาดรูป นะคะ คืนนี้จิ๋ววาดรูป จิ๋ววาดรูปเหมือนกันค่ะก่อนนอนเขาวาดรูปในจินตนาการเป็นรูปบ้านหลังใหญ่ เป็นรูปบ้านหลังใหญ่ค่ะ บ้านใหญ่แค่ไหนใหญ่จนเต็มหน้ากระดาษเลย แล้วก็แต่งแต้มสีสันสวยงามจิ๋วตั้งชื่อรูปนั้นว่าเป็นบ้านหลากสี นะคะเป็นบ้านหลากสีเช้าวันรุ่งขึ้นเป็นวันเสาร์ค่ะจิ๋วรีบตื่นแต่เช้าเพื่อไปดูหนัง เพื่อไปดูการ์ตูนนะคะเป็นวันเสาร์ไงอุ้ยการ์ตูนมีเยอะแยะเลย จิ๋วตื่นแต่เช้ามานั่งอยู่หน้าโทรทัศน์พ่อเห็นจิ๋วเอาแต่นั่งดูโทรทัศน์ โอ้ยจิ๋วเอ้ยดูแต่ทีวีอยู่นั่นแหละไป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 พ่อจะซื้อหนังสือมาให้เยอะแยะมากมายไปอ่านหนังสือไปอ่านมามั่งไปลูกไปโอ้ยเสียตังค์ซื้อหนังสือแล้วยังไม่อ่านอีกลูกเอ้ยพ่อเสียตังค์ฟรีเลยเนี่ย โอ้ยพ่อครับนั่งดูแป๊บเดียวเองนะพ่อนะแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวดูเรื่องนี้จบไปละไปละไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปเลยเดี๋ยวนี้ไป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 พ่อชักโกรธแล้วสิอ้าวนักเรียนมาดูภาพกันค่ะ พ่อโกรธแล้วจิ๋วหอยพ่อครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ชักเหลวใหญ่ไหลใหญ่แล้วนะเราเนี่ยไปไปไป โอ้ยอ่านอะไรก็ไม่รู้บังคับให้อ่านแต่หนังสืออ่านแต่หนังสือน่าเบื่อจริงๆเลยอ่ะ นี่เธอ ถนอมหนังสือหน่อยสิ เฮ้ยใครพูดนะ จิ๋วตกใจแล้วก็มองหาจนทั่วห้องแต่ไม่พบว่ามีใครอยู่ในห้องเฮ้ยผีหลอกแน่ๆเลยอะ เธอเปิดหนังสือให้มันเบาๆหน่อยอย่าเปิดแรง ก็ฉันไม่อยากอ่านนี่นะ นั่นแหละเธอนิสัยไม่ดีไม่อยากอ่านหนังสือเดี๋ยวก็ขาดหรอกเปิดให้มันเบาๆหน่อย เฮ้ยใครพูดเนี่ยใครกันว่า นี่นี่ฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่มีตานะหัดมองซะมั่งสิฉันอยู่นี่ อ่านะคะนี่คือแม่มดน้อยนะคะมีเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆยืนถือไม้กวาดอยู่สวัสดีจ้าฉันชื่อแม่มดน้อยพอดีผ่านมาเห็นบ้านเธอเนี่ย บ้านอะไรหรอก็บ้านเธอที่เธอวาดรูปนี่ไง อ๋อ สวยดีเธอคงไม่ว่านะถ้าฉันจะเข้าไปอยู่ในบ้านของเธออ๋อ ไม่ว่าหรอกจ้าแต่แต่แต่ว่าเธอเข้าไปได้ยังไงอะ ก็ฉันเป็นแม่มดนี่นา เธอกลัวฉันหรือเปล่าวะเออไม่กลัวหรอกไม่กลัวเออเออดีดีดีได้มีเพื่อนได้มีเพื่อน ถ้าอย่างนั้นเธอพาฉันไปเที่ยวหน่อยได้เปล่าได้สิ เดี๋ยวฉันพาเธอไปเที่ยวก็แล้วกัน แม่มดน้อยรู้ว่าจิ๋วนั้นไม่ชอบอ่านหนังสือนะคะจึงคิดหาวิธีที่จะให้จิ๋วชอบอ่านหนังสือแม่มดน้อยจึงบันดาลสิ่งที่จิ๋วอยากให้เป็นนะคะนั่นก็คือจิ๋วอยากไปเที่ยวสวนสัตว์แม่มดน้อยเสกปิ้ง สวนสัตว์ปรากฏอยู่ตรงหน้าโอ้โห มีหมีตัวใหญ่ด้วยโอ้โห มีช้างด้วย ว้าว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  มียีราฟด้วยว้าว โอ้โห เฮ้ยเราชอบจังเลยแม่มดน้อยเราชอบเราชอบ เฮ้ยเที่ยวให้สนุกนะจิ๋วอยากไปไหนอีกบอกนะว้าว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 จระเข้ว้าว จิ๋วเป็นไงคะดีใจมากเลยได้เที่ยวชมสวนสัตว์มีทั้งจระเข้มีช้างมีหมีมีนกมีงูอุ้ยมีสารพัดนะคะจิ๋วเที่ยวจนเหนื่อยและจิ๋วก็เดินทางมาที่บ้านหลากสีของจิ๋วนั่นเองเฮ้ยนั่นบ้านของฉันนี่นะ เอ๊ะเอ้ยไม่ใช่นี่นะแม่เคยเล่าให้ฉันฟังว่าบ้านหลากสีเนี่ยจะมีคนแคระมาอยู่เออจริงๆด้วยมีคนแคระมาอาศัยอยู่ด้วย เฮ้ยหวัดดีเพื่อนหวัดดีขอเป็นเพื่อนด้วยคนได้เปล่าวะได้เลยเพื่อนมาเลยมาเลย นะคะคนแคระทั้งเจ็ดเรียกจิ๋วเข้ามาในบ้านจิ๋วเข้าไปนั่งในบ้านคนแคระเลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดีหาขนมหาน้ำมาให้กินอย่างอร่อยอร่อยจิ๋วกินอิ่มแล้วจึงลาเพื่อนคนแคระทั้งหมดเดินทางไปท่องเที่ยวต่อไป นะคะเอาแม่มดน้อยพาไปไหนต่อ โอ้ที่นี่สวยจังเลยมีดอกไม้เต็มไปหมดเลยที่นี่เขาเรียกว่าสวนสาธารณะจะมีต้นไม้ดอกไม้นานาพันธุ์ให้ได้ชมความงามมากมาย ว้าวสวยที่สุดเลยมีผีเสื้อด้วยใช่ใช่สวยมีผีเสื้อด้วยไปต่อไหม ฉันอยากไปต่อแม่มดจิ๋วไม่รอช้าพา จิ๋วแม่มดน้อยพาจิ๋วไปเที่ยวต่อไปจิ๋วชมดอกโน้นดอกนี้อย่างสนุกสนานอย่าง นี่คะมีความสุขนะคะแม่มดน้อยพาไปที่มากมายเลยแม่มดน้อยฉันสงสัยจังเลยทำไมเธอรู้จักสถานที่ต่างๆมากมายอย่างนี้ล่ะ อ๋อที่ฉันรู้น่ะเหรอก็เพราะฉันน่ะชอบอ่านหนังสืออะสิ ฮะอะไรนะฉันน่ะชอบอ่านหนังสือไงหนังสือทุกเล่มที่ฉันอ่านน่ะมีอยู่ในห้องของเธอทั้งนั้นเลยนะ จริงหรือเปล่านะ จริงสิหนังสือในห้องของเธอมีเยอะแยะมากมายและเป็นหนังสือดีๆทั้งนั้นเลย เหรอ ถ้าเธออยากรู้อะไรเธอต้องอ่านหนังสือนะแล้วเธอจะได้รู้ เหรอ อ๋อถ้าอย่างนั้นฉันจะอ่านหนังสือ ใช่แล้วใช่แล้วเธอต้องอ่านหนังสือนะห้ามขี้เกียจเด็ดขาดคนอ่านหนังสืออ่านมากรู้มาก เหรอถ้าอย่างนั้นฉันฉันสัญญาเลยนะว่าฉันจะอ่านหนังสือทุกวันฉันอยากเป็นคนรู้มาก ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะคะแม่มดจิ๋วลาบ๊ายบายนะคะแม่มดน้อยลาจิ๋วไปแล้วแล้วก็จิ๋วคนใหม่ค่ะได้จิ๋วคนใหม่กลับมาค่ะนั่นก็คือ จิ๋วผู้ที่ขยันในการอ่านหนังสือนะคะเอาปรบมือหน่อยค่ะ อ่าเล่าด้วยความรวดเร็วนะคะ